เราจะมาดูการรักษาความปลอดภัยของตัวเองครับในการเปลี่ยนรหัสผ่านนั่นเองเปลี่ยน password ครับเพื่อให้ปลอดภัยที่สุดไม่ให้มีใครเข้ามาดูข้อมูลหรือว่ามาขโมยข้อมูล หรือว่าโอน e-credit อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันสามารถทำได้โอเคแหละเราติดตามตรวจสอบได้ครับว่ามันไปไหนแต่ว่าเราต้องการรู้เป็นความลับของตัวเอง เก็บความลับนี้ไว้นะฮะเพราะฉะนั้น password แนะนำว่าให้เข้ามาเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับมาดูไหนฮะเข้าระบบสมาชิกเรียบร้อย เจอหน้าแรกครับหน้าหลักครับ เห็นไหมฮะแล้วไปที่ในส่วนของเมนูซ้ายบนสุดซ้ายบนสุดนะฮะกดสามขีดก็มา และจะเจอในส่วนของเมนูคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านครับ เปลี่ยนรหัสผ่านนะฮะ กดเข้าไปครับ เราก็จะเจอแบบนี้ เพราะฉะนั้นรหัสสมาชิกของเราสมมุตินะฮะนี่คือรหัสสมาชิกของเรานะฮะ รหัสผ่านใหม่แสดงว่าระบบดีมากคือสมมุติเราลืมรหัสผ่าน เราลืมเลยนะเราสามารถเป็นคนที่ไม่ต้องจำรหัสผ่านเดิมครับมาตั้งรหัสใหม่ได้เลย อยากใส่รหัสอะไรครับที่จำง่ายสุด นะฮะใส่รหัสเข้าไปครับสี่ตัวสี่ตัวอะไรก็ได้ที่จำได้ง่ายครับสี่ตัวแล้วก็ confirm ครับรหัสผ่านใหม่ที่เราเลือกแล้วก็รหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็กดบันทึกครับเห็นไหมฮะแบบนี้ก็จะสามารถแต่เราต้องจดจำให้ดีครับจดบันทึก capture หน้าจออะไรก็แล้วแต่บันทึกไว้เรียบร้อยครับแล้วก็กดบันทึกเราก็จะสามารถเข้ามาและมีเฉพาะเราเท่านั้นที่รู้จักรหัสผ่านนี้ปลอดภัยดีไหมครับนะลองเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ